พ่อคร
ครั
บั
บ
หนูอยากลบตรงนี้อ่ะมันลบไม่ได้อ่ะ
มันไม่สวยเหรอ
ใช่
อ๋อมันลบไม่ได้สมุดนี้มันลบไม่ได้แล้วปากกาอันนี้มันก็ลบไม่ได้ด้วย ทำไงดีอ่ะ
หนูอยากได้สมุดที่มัน แบบลบได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเป็นสมุดที่สามารถลบได้ใช่ไหมลูกเอ๊ะเราจะไปหาที่ไหนนะพี่พร้อมครับพ่อได้อะไรมารู้ไหมเนี่ยนี่มันเป็นโต๊ะวาดรูปและสามารถลบได้ด้วยนะ ไม่เหมือนอันนี้เลย นี่ไงนี่ไงมีตั้งหลายอย่างโอ้นี่ดูวิธีมีไฟส่องด้วย ดีจังเลยเอาเรามาแกะดูสิ โอ้เป็นช้างอ่ะเป็นรูปช้างอ่ะตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่ป
ว้าว
กติมันหนูเคยเห็นมันปกติมันจะมียีราฟสี อะมันมีสีเหลือง
นะฮะ
สี ไม่มีสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเทาอ่ะ
นั่นเหรอแล้วตัวนี้มันคืออะไรนี่เนี่ยเอามาดิช้างเหรอแต่ว่าคอมันเหมือนยีราฟเลยอ่ะลายเหมือนยีราฟเลยใช่ไหม
ช้าง ใช่
<laughs> เอาลองแกะดูสิเรามาประกอบดูหน่อย โอ้นี่ยานอากาศ UFO เสร็จแล้วว้าว โอ้เท่มากเลย ชอบไหม ชอบเหรออันนี้พี่หอมวาดเองเลยสวยเลย
พ่อไปซื้อถ่านที่ไหนที่ไหน
พาไปซื้อถ่านนะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อหาถ่านให้โอเคลองลบดูดิลบไหม มันลบได้ไหม นั่นไงเอาฝั่งสีดำลบโอเค ปุ๊บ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  นะมันต้องใช้แรงหน่อยนึงเอาพ่อจะจับไว้ให้
ไม่ใช่แบบนี้
ใช่ ตอนนี้พ่อก็ไปหาถ่านมาได้นะครับถ่านซ้อนเอจ้าใช้ตั้ง3ก้อนนู่นน่ะ เปลืองมากมากเลย โอเคเรามาละ
ปิดกันเลย
ไหนเอาเรามาปิดกันเลยเดี๋ยวนะ
พี่เขาปิดเองได้
ปิดเองได้ลองดูสิ ลองเปิดไฟดูดิ ตรงนี้ จึ๊กมีไฟไหมมีไฟออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาปิดม่านกันนะ
ได้
ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
ปิดก่อนพี่
ใส่ไฟยัง
แล้ว เอ๊ะจะแล้ว
เห็นแล้วเหรอ ว้าว
ยาพาหนะ
ไหน
ยาพาหนะ
ใช่ยานพาหนะนะเอาใส่ดูดิ
พี่จุด
เฮ้ยมันติดอะไร หนูใส่ไม่ถูกด้าน นี่มันต้องหันขึ้น อย่างงี้นี่เฮ้ยนี่คืออะไร
รถดับเพลิง
รถดับเพลิงเหรอเอาลองหมุนดูดิ ลองหมุนดูดิ มีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย
บัส
บัสเหรอโอ้นี่อะไรรถไปรษณีย์เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือรถบรรทุก
ตอนนี้กำลังแย่งกันนะครับ เหรอ เฮลิคอปเตอร์โอ
ไม่ใช่
้ จะตื้อมันจะตื้อ ใช่ใช่ใช่อ๋อ เวลา
จักรยาน
จักรยานเวลาที่เราวาดที่เราวาดรูปนะใช่ไหม เราก็วาดตามนี้เลยนะใช่ไหมครับโอ้มีอันนี้เป็นยานพาหนะนะครับโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดไฟเดี๋ยวก่อนแล้วลองระบายสีวาดตามตรงนี้ได้ไหมโอเคเนาะ
โอ้
วาดได้ไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นเงา
เห็นอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันเงาเงาเฉยๆใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
วาดตามได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อมันไม่สว่างเท่าไหร่
ดีจุดก่อนเดี๋ยว
ต้องวาดแสดงว่าต้องวาดกลางคืนใช่ไหม
ไอ้กดไม่ได้นะ ใช่
แสงไฟก็พอสลัวสลัวพอมองเห็นตอนนี้พี่พร้อมกำลัง
อยากกินพิซซ่า
วาดตามนะคะ อ๋อพีชจะกินพิซซ่าแป๊บนึงพี่พร้อมกำลังวาดอยู่ อ๋อวาดตามเงาเลยโอ้ มันไม่กลมอ่ะลูกใช่ไหม ขอบมันต้องวาดก็ได้มันเป็นแบบขอบไฟเฉยๆ โอเคแล้วล้อล่ะเราข้างใน ประตูพวกอะไรต้องวาดปะเดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่ได้
มองไม่เห็น <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามพี่พร้อมกับน้องพีชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปสนุกๆต่อไปนะบ๊ายบาย